มดตะแดง ไปแหย่ได้ว่าหั่น ว่าสิไปซิดเบ็ด สิเอามดตะแดงนี่ไปซิดเบ็ดเบิ่ง มันสิได้ปลาพอสองสามตัวบ่ เอาไปต้มส้มมื้อแลง ไป ไปเถาะเฮา เอาเลาะท่งนา มาหาลักจอบลักลอย ปลานิลยายต่อย เดี๋ยวไปต้มจักสามสี่ตัวมันสิได้บ่ จั่งตะเบิ่งกัน เบ็ดเฮาอยู่ไส เบ็ดอะ หากินแผนสูงแล้วบัดนี้ หากินแผนต่ำตัวบัดนี้ หาแนวไปแกงใส่ไข่มดตะแดง ต้มส้ม โอ้โห สถานที่หม่องนี้เหมาะเสียเหลือเกิน มาลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด ปลาสิกินบ่ เหยื่อรอ เบิ่ง มันสิเป็นใด ใส่เหยื่อแล้ว เหยื่อแล้ว ถิ่มลงได้ดี ใกล้นี่วะ โอ้ย มาตู่หน่อยแต่แม่ข่อย ตัวน้อยๆ นึง ไป ลงสางไปเลย ไป น้อยโพด บ่อยาก ตอด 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 ดึง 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 ติดแล้ว ว้าย มาตัวน้อยแท้ เฮ็ดจั่งใดสิอิ่ม